ครัวคุณต๋อย สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการครัวคุณต๋อยครับขอบพระคุณมากครับ
สวัสดีครับ ครัวคุณต๋อย
พบกันเป็นประจำครับยังมุ่งมั่นให้ท่านผู้ชมทุกท่านมีความสุขจากการรับประทานและรู้จักทำอาหารเองที่บ้านกันบ้าง
อ่าต้องเริ่มนะต้องเริ่มฝึกฝน
ครับ
เออ
นะครับแต่ถ้าทำเองไม่ไม่ถนัด ตามลายแทงเลยเลยครับไม่กินถือว่าผิดครับ
ใช่แล้ววันนี้ก็มีไม่กินถือว่ามาด้วย
ต้อง
แน่นอน
แต่ก่อนจะไปถึงตรงนั้นนะครับมาดูจดหมายกันก่อนดีกว่า
ใช่ครับ
ว่าอะไรเป็นไรลืมดิท่า
ไม่ลืมไม่ลืมไม่ลืมถ้าลืมหนูจะเอามาได้ไง
ไม่ลืม
อ่
อะ
อ๋อ
า
กัปตันเชิญนะ
สวัสดีค่ะผมคือกัปตันอเมริกา
โอ้โห เอาเมื่อกี้ก็โดนทีแล้วโดนลวกตรงนี้
กระเด็นกระเด็นกระเด็น
สว
กระเด็น
สวัสดีค่ะเด็ก
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ๆป้าดูพวกหนูทุกวันค่ะ
โอ้โหป้าป้าสวัสดีครับ
โอ้ เราเด็กเลย
ไอ้คุณป้าคุณป้า
เอ้ยดีจังเลย
วันไหนป้าไม่ได้ดูนะป้าไม่หลับเลยค่ะ
อ๋อ
โอ้
บ่ายปั๊บป้ามาเฝ้ารู้เอ่อดู
เฝ้าดู
เฝ้า
ป้าเป็นอะไรป้าเป็น
ป้าเป็นปูเหรอเป็นปู
ป้าเป็นปูเหรอเป็นปูเฝ้ารูทำไมอ่ะ
บ่ายปั๊บป้ามาเฝ้ารอดูหน้าจอ
อ๋อ
อ๋อ
รอดูเป็นรู
เพราะดูแล้วป้าเนี่ยสบายใจ
อ๋อ
อ๋อดีครับ
ได้หัวเราะ
อืม
ได้ยิ้มไปกับพวกคุณค่ะ
ค่ะ
ป้าอยากจะฝากของดีๆให้พวกคุณทุกๆคนด้วยนะคะ
ค่ะ
ครับ
กินมากก็อ้วน
เออ
นอนมากก็ขี้เกียจ
ใช่
ทำมากก็เหนื่อย
ครับ
รักมากก็ทุกข์
เออ
สุขมากก็เหลิง
เออ
เพลินมากก็หลง
เออ
หลงมากก็ทุกข์
เออ
ทุกข์มากก็เศร้า
เออ
เศร้ามากก็เครียด
เออ
เครียดมากก็ตายใช่ไหมคะ
คุณป้า ป้าน่ารักมากความจริงกติกาพวกนี้ยิ่งคนมีอายุ
กำลังหายใจ
จะรู้
ต้องยิ่งไม่ต้องไม่ใช่รู้แต่ต้องรับ
ต้องต้องรับและทำด้วย
อืมอืม
ต้องปรับมัน
รู้อย่างเดียวไม่ได้ต้องรับโบราณจึงมีคำว่ารับรู้ ความรับรู้นี่จึงสำคัญมากไม่ใช่รู้อย่างเดียวสอนเขาได้บอกเขาได้หมดทุกอย่างอย่าโกรธอย่าโน่นอย่านี่นะของตกที่เขาจะตกตกตกแตก
แต่ตัวเอง
มันอะไร เราต้องรับด้วยอย่ารู้อย่างเดียวต้องรู้จักรับรู้ มันมีตัวอย่างมากมายที่ท่านเห็นอยู่เคียงข้างแล้วเราอย่าเป็นสินะครับ
ใช่
แล้วท่านจะไปไหน
ฉันจะไปสระบุรี
สระบุรี
สระบุรีโอ้โห
ถ้าท่านจะไปจังหวัดสระบุรีแล้วท่านไม่ไปร้านนี้ถือว่าผิด
ร้านล้วนข้าวมันไก่อำเภอพระพุทธบาทจังหวัดสระบุรี จากกรุงเทพมหานครนะครับใช้ทางหลวงหมายเลขหนึ่งพอถึงอำเภอพระพุทธบาทจังหวัดสระบุรีให้สังเกตหลักกิโลเมตรที่หนึ่งสามห้าจากนั้นตรงไปอีกสองร้อยเมตรร้านจะอยู่ซ้ายมือตรงข้ามกับโรงพยาบาลพระพุทธบาท มาอำเภอพระพุทธบาทจังหวัดสระบุรีไม่กินข้าวมันไก่ที่ร้านล้วนข้าวมันไก่ถือว่าผิด ร้านนี้เปิดมาแล้วสี่สิบปี รุ่นแรกคือคุณลุงนะครับขายมาตั้งแต่ร้านเนี่ยเป็นเพิงไม้ต่อมาคุณลุงย้ายไปป๋าโยกับแม่เล็กก็เข้ามาสานต่อเป็นรุ่นที่สอง และพัฒนาปรับปรุงร้านขยายให้ใหญ่ขึ้นปัจจุบันเจยูซึ่งเป็นรุ่นที่สามเนี่ยมารับช่วงต่อ มาที่ร้านนะครับต้องลองไก่คั่วเค็มและข้าวขาหมูแต่ถ้ามาร้านนี้ไม่กินข้าวมันไก่ถือว่าผิด วิธีทำตักข้าวมันใส่จานสับไก่ตามลงไปต่อด้วยเครื่องในและเลือด วางเคียงด้วยแตงกวา เสิร์ฟพร้อมน้ำจิ้มรสเด็ดและน้ำซุปฟักตุ๋นมะนาวดองร้อนๆพร้อมพริกและขิงซอยก็เป็นอันครบสูตร เคล็ดลับ ข้าวมันเวลาหุงต้องปรุงถึงเครื่องข้าวจะหอมเม็ดข้าวจะมันเงาไม่แฉะไม่อมน้ำมัน ใช้ไก่สดใหม่วันต่อวันไม่มีค้างเนื้อจะหวานและนุ่มที่สำคัญแล่ไก่โดยที่ไม่ทุบไก่เด็ดขาดเพื่อให้ลูกค้าทานได้เต็มปากเต็มคำ ข้าวมันไก่จานละสี่สิบบาทร้านล้วนข้าวมันไก่อำเภอพระพุทธบาทจังหวัดสระบุรีเปิดเก้าโมงเช้าจนถึงบ่ายสามจากสระบุรีมาเสิร์ฟในรายการเลยครับ
นี่เลยนะครับแล้วก็เป็นความกรุณาอย่างแท้จริงนะครับเพราะว่าของไม่ได้มาเองนะครับเจ้าของมาเองนี่เลยครับสวัสดีครับทั้งสามท่าน
ครับ
สองท่านแรกนะครับคือสุภาพบุรุษนะครับแล้วก็สุภาพสตรี
ป๋าโย
กลาง
นะฮะ
ก็เป็นรุ่นสอง
นี่รุ่นสองแล้วสุดท้ายนวดเสื้อลายนะครับเป็นรุ่นสาม
รุ่นสามก็ ครับ รุ่นสามครับ
รุ่นสามแล้ว
แล้วต่อไปก็จะมีรุ่นสี่รุ่นห้ารุ่นหก
แล้ว
ใช่ครับ
แล้วข้างหลังอีกมีอีกรุ่นหนึ่งรุ่นไหนฮะ
เออข้างหลังนี่เป็นเจ้าหนี้
เท่านี้
เจ้าหนี้มารออ๋อรุ่นสองรุ่นสาม
อ๋อรุ่นสองเหมือนกัน รุ่น
ขาสอง
อ๋อสาขาสองอ๋อสาขาสอง
อ๋อมีสาขาสองอีก อุ้ยเสียงดังฟังชัดด้วย โอ้โหเสียงโอ้ตะโกนมาถึง
มาอยู่ใกล้ๆมาอยู่ใกล้ๆมาอยู่ใกล้
ไม่แต่ป๋าโยเนี่ยเป็นคนพัฒนาร้านนะ
นี่เลย ปะโย
เออพัฒนา
ครับจากเพิงเนี่ยปรับมาเป็นรูปแบบร้าน
ปะโยปะโยต้องทำให้ได้นะ ผมเล่าให้ฟังเฉยๆเหมือนที่ญี่ปุ่นญี่ปุ่นนะมีร้านอยู่ร้านหนึ่งนะที่ผมไปทานอายุนะอายุร้านจริงๆแล้วที่เขาขายของจริงๆสี่ร้อยปี
โอ้โห
โอ้ใช่ใช่ใช่
เขาค้าขายเป็นรุ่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 นกันมาเขาไม่ทิ้งประโยชน์ต้องสอนลูกหลานว่า
ใช่ใช่ ต้องทำ
ของของเราดีที่สุด
ใช่ดีที่สุดเดี๋ยวเดี๋ยวดีมายืนบอกประโยชน์ตรงนี้
ดีจริงๆนะครับ เนี่ยนะครับ ไม่ว่าไม่ฮะ
ยืนบอกยืนบอก
ทำไมอ๋อนี่ฮะ
ยืนบอกเลยยืนบอกเลย
มันต้องทำนะฮะจำเป็นจริงๆเลยว่าต้องทำและของเขาดีจริงๆท่านผู้ชมไปสระบุรีท่านจะไม่ผิดหวัง ผมพูดแล้วพูดอีกจะพูดซ้ำอีกว่าอาหารดีๆของไทยเนี่ยอยู่ได้เพราะคนชนบทอยู่ได้เพราะชานเมืองอยู่ได้เพราะคนต่าง
ใช่ใช่ใช่
ใช่
จังหวัด
ใช่
เห็นด้วย
ใช่เลย
เพราะคนพวกนี้ไม่ได้ต้องการแต่ตังค์ คนพวกนี้ชื่อเสียงกิตติยศนี่สำคัญที่สุด
ใช่ฮะ
เดินไปไหนมาไหนแล้วคนเขาบอกว่าของเราดีเขามีความสุข
ใช่
ใช่ใช่
มันไม่เหมือนกับการค้าขายที่ต้องการแต่เงินอย่างเดียว
ถูกต้อง
ต้อง
ใครก็ตามที่กินกันสามคน
พูดดีอ่ะ
โดยที่ ผมไม่ได้กินด้วย ผมก็ขอให้จุด
ก็กินด้วยสิ
ก็มาสิก็มาสิ
ก็มากินสิเตรียมไว้แล้ว
โอ้ยแล้วเรียกผมไปอยู่โน่นเลย เนี่ยท่านผู้ชม
น้ำซุปที่เด็ดมากน้ำซุปมะนาวดอง
ไหน ไหน
น้ำซุปอร่อยมาก
น้ำซุปตุ๋นมะนาว
ของคุณอร่อยจริงๆ
อร่อย
อันนี้เป็นน้ำซุปเฉยๆถ้าอยากจะใส่มะนาวดองเดี๋ยวคุณก็ใส่เข้าไปได้เข้าใจป่ะอืม
อันนี้มีมะนาวดองอ่ะ
ไม่มี
มี
ไม่มีมีป่ะประโยคไม่มีมีอ๋อมีแล้วมีแล้วหน่อย
มีแล้ว
แต่ผมจะบอกให้ไหมผมแนะนำให้คุณใส่น้ำมะนาวดองไปนิดหนึ่งเชื่อผมผมการันตีอ่ะคุณลองกิน
หนึ่งอืมอืม อืม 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 อ๋อถ้าเชื่อคุณก็ต้องอย่างนี้สิ
เนี่ยอ่ะ
เชื่อฉันนะอย่าหลงเชื่อไม่เอาไม่ไม่ต้อง
ใช่พอพอ หยุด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  เจ้าของเพลงนี้คิดแพงมากนะฮะ
ไม่มีซีกับผมที่สุดเลยโอ้โหแจ้กับผมนี่อย่าให้พูดดีกว่า
อ่ะเออฮะ
โอ้โหพอ
คุณไปบอกเอ่ยชื่อผมได้เลย
บอกว่าคุณไตรภพ ลิมปพัทธ์
ลองลองลอง
ทานยังน้ำซุป
ทำแล้วทำแล้ว
ใส่มะนาวใส่มะนาว
พระพุทธบาทสระบุรีปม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 
เปิดเก้าโมงเช้า
อืมเอาไป
ปิดสามโมงเย็น อย่าพลาดเด็ดขาดเป็นความอร่อยที่คุณต้องไม่พลาดพักตรงนี้สักครู่พบสิ่งน่าสนใจก่อนเดี๋ยวพบกับช่วงต่อไปของรายการสักครู่เดียวครับ ท่านที่เป็น subscriber ของเรานะฮะตอนนี้นะครับตามที่เขาบอกให้ชี้ร่วมกัน
ตรงนี้คือตรงนี้คือตรงนี้เลย
ชี้ชี้ชี้ตรงนี้ตรงนี้ไม่ตรงนี้
นี่นี่อ่ะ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 ตรงนี้
ตรงนี้ลานแกงบวชครับ
ตรงนี้
มันจะเป็นเม็ดกลมๆมีเนื้อมะพร้าวแทรกแล้วมีกะทิแล้วก็มีงาโรยอยู่
ของพวกนี้ท่านผู้ชมมันทำด้วยกะทิเก็บนานไม่ได้
อ๋อเหรอ
แต่นี้ถ้าจะ
อืม
เออ
ตายแล้วเก็บไม่ได้ด้วย
แต่จริงๆแล้วนะคะ ถ้า
ครัวคุณต๋อย